หนูสบายแล้วมื้อนั้นมาสิไปอยู่
ชยติกระยะติจยติริกรยโตปิยมนะ ชยติโสตกรยโตปิยสระปกรยติกโรปจติสยติกโรปติติยสระติกโร จุสรยติติปัสยติกรยติยตนังกรยโลเกสรยติกโรปติยติกร ชยติกรสยปตะกรยติตุกรยติกรยนมนังกันยโตโกยติจุติย ชยติกโรติจิยสรติกโรติปัสยติกรยยติกโรติยติกรสรยติจุติยสรตุกิยติยนังกรยโตปิยติจยสรติกยโปปปัสยติกรยจุติ ยติกโรหยติกโรติยติกโรสรยติกโรติยตุปมลุง โลนะโม ลมลมพระพายเฉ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 ย
แปดสามห้า
ข้างมันเป็นน้ำเก่าอยู่แล้ว
ศูนย์เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
อืม
มันไม่ค่อยชัดห้าอย่ารบหลู่ผมไม่เก่งคนเก่งคืออาจารย์ของผม
เออเออ มาตรงนี้โอเคได้แล้ว
ถ่ายรูปพรีเซนเตอร์ด้วยหน่อยดิ
บ้านจะได้แล้ว
ว่าได้อันเดียวไม่ไปหา
มันพอดีคนไปโรดไปเจอพอดี
เหรอ
นี่
เออเลขตรงกัน
เออ
ทั้งขันน้ำมนต์ด้วย
ทีนี้ไปข้างบนเขาก็บอกโทรมาว่า มึงเอาไปเลยแปดพันหน่อยโอ้ยคนหัวลุก เอาไปเลยแปดพันก็เลยไปหาลอตเตอรี่สามห้าเนาะ ก็ได้แค่ห้าใบห้าใบทีนี้หลานผัดแบ่งไปสองตัวเองก็ได้สาม แต่มาซื้อของแก้บนก็ได้สามตัวอีกอะไรวะเก้าหกสี่ ตัวหลังแค่นั้นแหละได้ซื้อใต้ดินอีก แปดสิบบาท เขียนไว้ตัวละห้าร้อยนะแต่ไม่เอา
อืม ไม่เอา
เออเอาแค่เอาแค่แปดสิบบาท
อืม
ปู
ถูกพันหนึ่งได้
ยายถูกสามแปดมัน
ขอรางวัลที่หนึ่งนะงวดนี้
ถูกได้สามแปด
เออ
จะสร้างบ้าน
นั่นแหละ
เนี่ยเขาบอกคนคนอยู่ตลาดไอ้นั่นขอรางวัลที่หนึ่งได้ได้รางวัลที่สอง
แล้วเลขท้ายสามตัวถูกไหม เลขท้าย สามตัวหมุนสี่ครั้งนี่ถูกไหม
ฉันเลยพูดว่ารางวัลที่หนึ่งแกไม่ได้แกจะได้รางวัลที่สองได้ไปสองใบ
ถูกเก้า ถูกเก้าหกสี่
จัดไป
เก้าหกสี่กี่ใบกี่ใบ
นั่นเห็นบอนะ
ใบเดียว
เอาไม่
ใบเดียว
ถูกใบ
เอาไม่
มาแล้วมาแล้วนี่
เดียวแหละแต่มันเบิ้ลไงมันได้ทั้งหน้าทั้งหลังไง
นี่ก็บอกว่าเขา
อ๋อ
เขาไปบอกถึงบ้านเลยฝันบอก
แล้วทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อืม
แล้วแล้ว
เขาไปบอกถึงบ้าน
แล้วแล้วฝันที่ใครใครเข้าไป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 บอก
แฟนที่เขาตายไปแล้ว
ไป
เขาเขามานั่งกินข้าวอยู่ตรงเนี่ยแหละข้างถนน
เขามานั่งกินข้าวอยู่หน้าศาล
เออที่เราก็เดินไปว่าทำไมกินข้าวอยู่คนเดียวเขาไม่มองเราเลยเราเดินไป
อืม
เดินไปแล้วว่าทำไมไม่พูดสักคำทีนี้เขาก็ออกไปเขาก็ออกรถเครื่อง
เขามากินข้าวอยู่ที่หน้าศาลใช่ไหม
แต่ว่าไม่รู้หน้าศาลไม่เห็นศาลนะเห็นอยู่ข้างถนนไง
เออก็มันมองไม่เห็นเขาไม่มีอยู่ที่นี่
เพราะว่าเดินเราก็เดินตามถนนไปก็เห็นนั่งกินข้าวก็เลยไปอ้าวทำไมกินข้าวคนเดียวเนาะไม่เรียกใครเลยเนาะก็เลยว่าอย่างนี้นะเขาก็ไม่ไม่มองเราเขาก็ออกรถเครื่องเก่าไปนะไปไปถึงกลางทางก็ไปจอดอีก
อืม อืม
ไปจอดแล้วก็ ใส่เสื้อซ้อนกันหันกลับมาอีกก็เลยหยุดเฉยเลยทีนี้ก็ไม่ไปไหนแค่นั้นแหละ